สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่ สำหรับ CT125 นั่นก็คือ จ่ายตลาด แหลกข้าง Daytona กระเป๋าก็ของญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กัน แหลกข้างบวกกระเป๋า แหลกของ Daytona นะครับ กระเป๋า HENLYBEGINS จาก V-Bike Thailand นี่แพ็คคู่ 5,800 5,900 เลยครับ ตรงรุ่น CT125 เอาไว้จ่ายตลาดครับ ใส่กับข้าว กับข้าวมันกับข้าว วัสดุทำมาดีเยี่ยมไม่เกะกะ แต่โดยรวมโอเค เพราะว่าผมชอบไปจ่ายตลาดไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีใส่กันเลยดีกว่า ว่าใส่กันยังไง ชิ้นนี้ผมอยากใส่นานแล้ว กรีดแล้วนะ แกะอย่างบ้าคลั่ง หอมยุ่นน่ะ คู่มือมีน็อตให้ตัวหนึ่งยี่ห้อ Daytona เพราะว่าผมใส่พัดลมหน้าของ Daytona แล้วไง สุดแล้วพอละ ผมพอใจแค่นี้ มันเด็กจะได้ของเล่นเลย
นี่
เฮ้ย ได้อยู่ ผมจะเริ่มแล้วนะ แต่เพราะผมไม่รู้หรอกว่ามันใส่ไงเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะเฮ้ยขึ้นมาด้วยเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยว อ่านไม่ออก มีได้อยู่ นี่เริ่มจากถอดฝาครอบเดี๋ยวลองดูก่อนนะอย่าว่าผมนะผมไม่เคย ก็อย่าด่าผมนะ นี่หกเหลี่ยมเบอร์5ประหยัดไฟเบอร์5ขันปึ๊บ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  อารมณ์ดีแต่แต่งรถ แล้วถอดอะไรอีกวะคิดว่าน่าจะตัวนี้ ชิ้นนี้น่าจะเป็นเบอร์4ชิ้นนี้เอาไว้แขวนแกรง ให้มันทำไมก็ไม่รู้ อะไรอีกอะมันยังไง มันมีอะไรข้างใน ไม่มีอะไรเลย ชิ้นนี้ทำให้ผมเริ่มมีน้ำโมโหแล้ว
หักป๊อก
ให้มันพังที่มือเรา เฮ้ นี่มันแยกกัน2ชิ้นโถ่เอ้ยนึกว่าอะไร
อ๋ออันนึงมันติดอยู่
มันแยกกัน2 ชิ้น
อันนึงมันติดกับรถอีกอันนึงมันแยกกันมันต้องถอดแค่
ชิ้นล่างชิ้นเดียว
ข้างล่างแต่คุณไปดึงชั้นบนด้วย
ใช่ เห็นไหมไม่ได้ยาก เดี๋ยวผมก็จะเป็นเบอร์นี้เบอร์น่าจะเป็น17น็อตหูโช้คบนเบอร์17ก็ใส่ปุ๊บแล้วพลิกนี่หลบแล้วก็คลาย ด้วยความสะใจ เนี่ยแค่เนี้ย เสร็จแล้วเรา ก็มาถอดเป็นหกเหลี่ยมเบอร์5เหมือนเดิม ถอดน็อตตรงไฟท้ายนี้ แล้วเขาก็ให้น็อตยาวมาตัวหนึ่ง นี่น็อตเดิมนี่น็อตให้มาตัวนี้ยาวกว่านี้เห็นไหมยาวกว่า เพราะว่าแหลกมัน มีปลอกบูทอยู่เนี่ยเห็นไหมพอเราใส่ปุ๊บมันก็จะยาวพอดีแล้วก็แค่สวมรูนี้เข้ากับหูโช้คนี้
เดี๋ยวนะหนึ่งแป๊บนึง
แล้วก็ขันเข้าไป ตรงรุ่นน่ะ มันก็ไม่ได้ยากอะไร แค่นี้เองง่ายๆ แต่ส่วนข้างหน้าเนี่ยผมไม่ลองแหวนเพราะว่าเนี่ยเกลียวเนี่ยมันมีนิดเดียวถ้าเราไปลองแหวนเดี๋ยวน็อตเนี่ยมันจะไม่พอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดหลุดนี่เห็นไหมผมก็ใส่ไปเลยเดี๋ยวเกลียวมันไม่พอ มันจะบาง ผมไม่ลองแหวนเอาแหวนออกแค่นี้แล้วก็ขันแน่น ผมมีของไม่ใส่ตลาดแล้วนะ แน่นเสร็จแล้วก็มาประกอบเหมือนเดิม โชว์
เออ
เบอร์4ตัวนี้มันเป็นเบอร์4เพราะว่ามันเป็นของแต่ง ดำๆมันเป็นตัวแต่งตัวรถแต่งตอนนั้นอะ มันเป็นที่แขวนแกง แค่นี้เองส่วนอีกตัวก็เป็นเบอร์5ตรงนี้
อ่ะอันนี้เบอร์อะไร
อันนี้เบอร์5หายห่วง ประหยัดไฟ ผมก็ทำการขันแน่นๆเสร็จสุดท้ายก็มาเบอร์10ที่เขาให้มาอันนี้เบอร์10ขันแน่น เสร็จ เดี๋ยวอย่างนี้นี่เขาโครงนี้เอาไว้ยึดกันกระเป๋ากระพือเข้าไปเฉยแต่จริงๆแล้วมันคือเกี่ยวตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มัดข้างล่างไม่ให้กระพือเข้าไปก็เนี่ย ก็ได้อยู่ แกะกระเป๋า ได้อยู่นะขนาดมันเป็นขนาดที่อันนี้จะเป็นขนาดพอดีกับ CT เนี่ยมันก็จะให้สายล็อกมา2เส้นเพื่อที่เราจะมาแขวนนี้ นี่แล้วก็ฟุบเข้าไปอย่างนี้ผมก็แขวนมาก่อนเดี๋ยวค่อยมาปรับสรีระนี่ สวยไหม ก็จะอยู่ประมาณนี้
ไม่สวยเลยไม่ชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าแปลกๆอ่ะ
ไม่แปลกหรอกมันจำเป็นนะ
นะ
มันจำเป็นข้างล่างก็เป็นเชือกเชือกในที่นี้ก็คือเอาไว้มัดก็อยู่ประมาณนี้แล้วก็มัด
ข้างล่างจะเป็น
เชือก
เชือก
แล้วก็มามัดกับมุมเพื่อที่จะไม่ให้มันกระพือไงเดี๋ยวเขาทำให้มันพองๆได้สวยๆมัดยังไงดีวะเพื่อน
มัดตายเลย
มัดท่าไหนดีวะไม่เคยมัดเลย
มัดเป็นโบดิ
ได้เนี่ยรูเนี่ยมีหลายรูเลย นี่แล้วกัน
ก็ดึง
ปุ๊บลองทรงก่อนดูทรงก่อน
ง่ายเนาะไม่ยาก
ง่ายๆสมมติอย่างนี้ปุ๊บก็มัดฝั่งนี้ต่อดูที่เราจะมัดยังไงแล้วก็มัดปุ๊บไป อ๋อนี่มันให้มันทำอะไรวะ
เหลือ
เอาทำอะไรวะสะพายเหรออ๋อให้มันเราไม่ใช้สายนี้ให้ยาวขึ้นถ้ายาวขึ้นเราก็ใช้สายนี้เป็นสายแบบรูดไงไม่ได้เป็นตะขอซิปอย่างนี้เก็บไว้นี้ก่อน เสร็จ จบอย่างสวยงาม
วันนี้ขั้นตอนอะไรยากบ้าง
ไม่มียากเลยแค่ ตอนเนี้ยเราผมไม่รู้ไงผมก็ดึงครั้งแรกก็อย่างเงี้ยแหละเราไม่รู้เหลี่ยมมันตอนนี้สบายแล้วจบสวย 5,800 เริ่มไม่สวยแล้วสำหรับวันนี้ลาก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเปลี่ยนท่อ
โอ้โห